สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SᴛᴀʀAsᴛʀᴏ TᴏʀᴀTᴀʀᴏ วิ่งโอเค เอาพลังงานบวกมาให้เช่นเคยสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากล่าสุดที่ลง เป็นถึงคิวของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรนะคะ ถึงคิวมังกรแล้ว มาดูกันว่ามังกรมีพลังงานอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่เอ่อพลังงานไพ่นางฟ้านะคะ ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ Energy เป็นของทุกคนโดยรวม ถ้าดูเจาะจะต้องเป็นการดูส่วนตัวนะคะ สามารถทักมาสอบถามจองคิวได้ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ในแต่ละคลิป ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานของคุณมีไพ่อะไรบ้าง แล้วก็เป็นพลังงานที่บวกบวกสวยๆทั้งนั้นด้วย เป็นพลังงานบวกบวกปังๆสวยๆทั้งนั้นนะคะ เริ่มที่ไพ่ใบแรกก่อน New Love แล้วก็ Very Soon แล้วก็ Calling in Your Soulmate ไพ่ตรงนี้มีพลังงานที่ดีมากๆก็คือว่ามันเป็น meaning ที่ไปในทางบวกทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นพลังงานของการที่ว่าตรงนี้มังกรบางคนตรงนี้ถ้าแบบว่าโสดมากๆเนี่ย มีพลังงานของการที่จะมี new love เข้ามาได้ แล้วก็ไม่ใช่ระยะเวลาที่ไกลมากด้วย แล้วบางคนตรงนี้ไข่เชื่อว่ามังกรตรงนี้มีการเรียกหาภาวนาถึงคนรักหรือใครที่คุณรู้สึกว่า รู้สึกว่าเป็น soulmate หรือบางคนถ้าโสดมากๆคือพยายามเรียกหา soulmate อยู่นะตอนนี้ เพราะมันมีไพ่ calling แล้วก็ตรงนี้ใครบางคนตรงนี้อาจจะได้มีพลังงานของการที่คนเป็นลักษณะที่แบบมีความเป็นคนที่ใช่ได้เข้ามาเป็นรักใหม่ในอนาคตอันใกล้ได้นะคะไพ่มาในทางที่สวยมากๆ แล้วก็ตรงเนี้ย New Love ตรงเนี้ยบางครั้งนะ ใครจะบอกว่าบาง energy อ่ะมันเป็น New Love ในลักษณะที่แบบ energy บวกสำหรับคู่ที่คบกันอยู่แล้วเนี่ยแหละ บางทีมันเป็นพลังงานบวกของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคู่ที่คบกัน คือทำให้มัน fresh ทำให้มันเป็นเหมือนรักที่แบบเรารักกันอีกครั้งหนึ่ง เราเหมือนแบบมีความรักที่เพิ่ม หรือมีความรักที่เป็นพลังงานบวกให้ระหว่างกันอยู่ตรงนี้สำหรับคนที่เป็นคู่กันอะไรแบบนี้มันมีพลังงานแบบนี้ได้ เพราะไก่เคยเห็นพลังงานแบบนี้ขึ้นมาในลักษณะของไพ่ที่เป็นไพ่คู่ด้วย ที่เป็นความรักที่เป็นที่เป็นคู่กันที่มีคู่กันที่ดีกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานบวกมากๆ แล้วใครที่ก็มีพลังงานโสดสามารถมีใครที่เข้ามาได้เพราะอะไร ไพ่รวมของคุณ ไพ่รวมของคุณแบบมังกร ไม่ธรรมดาเพราะว่า เดี๋ยวขอพูดตรงนี้อีกนิดนึง ในพลังงานไพ่ของคุณนะคะ ไพ่ตรงนี้ในกองมีพลังงาน Healing Family Issue พลังงานในช่วงแบบนี้ ในช่วงแบบนี้บางคนก็อาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Family หรือเขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาของการที่บางคนอาจจะต้องได้เกี่ยวข้องกับครอบครัว ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัว หรือใส่ใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ อืม เดี๋ยวมาดูพลังงานรวม เพราะว่าอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ คนที่มีพลังงานของการรอคอยใครตรงนี้อาจจะมีใครที่เข้ามาเป็น energy ที่ new ได้ เพราะว่าตรงนี้ไพ่มังกร คุณมีไพ่คนเยอะมากค่ะ ใครจะเอาดึงออกมา ดึงออกมาก็คือไล่ไปเลย ขอไล่ไปทีละใบ คุณมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับไนท์เหรียญ ซึ่งพวกไพ่เหรียญเป็นไพ่ที่แบบดี เป็นการที่ว่าใครบางคนตรงนี้คุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับธาตุดินด้วยกันเองที่เป็นผู้ที่เกิดในเดือนหรือราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เป็นกลุ่มของมังกรพฤษภกัน เพราะเหรียญเนี่ยเป็นตัวแทนคนที่อยู่ในธาตุดินด้วยกันเองได้นะคะ อาจจะเป็นวัยที่แบบว่าไล่ๆกันที่ไม่ได้ห่างกันมาก และลักษณะของไนท์บางครั้งคือเมื่อเทียบกับตัวเจ้าชะตา อาจจะไม่ได้ห่าง เขาเรียกว่าห่างในที่นี้คือบวกลบขึ้นลงได้ที่ไม่ได้ห่างมากที่เกินสิบปี ไม่ได้เกินสิบห้าปีอะไรแบบนี้ บางคนอาจจะอยู่ไล่ๆในระยะสามปี ห้าปี หกปี เจ็ดปี แล้วแต่ ทีนี้บางคนตรงนี้คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคนลักษณะนี้ด้วย คิงถือไม้เท้า คนที่มีความที่วัยแบบวัย วัยต่างกันได้ แล้วก็เป็นลักษณะของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ หรือเกี่ยวข้องกับคนที่มีเสน่ห์ดูดี แต่ก็ต้องเช็คให้ดีด้วยนะคะ บางคนตรงนี้อย่างเมื่อกี้ได้ไนท์ไปแล้วเหรียญ ตรงนี้มีควีนเหรียญด้วย ตรงนี้มีควีนเหรียญด้วย บางคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับธาตุดินด้วยกันเองได้แน่ๆนะคะ การผสมมังกรเกี่ยวข้องกับดินด้วยกันเองได้นี่แหละ แล้วก็นอกจากนี้ยังจะมีไพ่ที่เป็นไพ่คนเยอะมากเลยอะ ไพ่คนเยอะมาก ไพ่ที่เป็นไนท์ ไนท์ดาบ บางคนอาจจะเกี่ยวกับลมที่แบบเมถุนตุลกุมอะไรแบบนี้ได้นะคะ นอกจากจะไนท์ก็ยังมีควีนดาบด้วยที่เป็นเมถุนตุลกุม ตรงนี้มีทั้งเอ่อเหรียญดาบแล้วก็ไม้เท้าก็คือพวกกลุ่มที่เป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟอะไรแบบนี้ที่เด่น อืม ใช่ ที่เด่นๆเลยในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้ แล้วก็ตรงนี้บางคนเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีสิงห์ก็ได้ Strength นะคะ บางคนตรงนี้มังกรอาจจะเกี่ยวกับราศีสิงห์ก็ได้ หรืออีกนัยหนึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงสิงหาและไพ่ตรงนี้อาจจะขึ้นมาเด่นได้เช่นเดียวกัน และตรงนี้อีกนัยหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยมังกรคุณอาจจะต้องเจอหรือจะต้องผ่านหรือจะต้องมีความรักที่เป็นลักษณะของการที่แบบ ความหนักแน่น การที่ทำให้คุณได้เจอถึงความอดทน การที่คุณต้องใช้ความอดทนหรือหนักแน่นในความรักหรือกับคนรัก มีความที่เป็นลักษณะของการที่ว่าถ้าคุณดีลกับใครที่ลักษณะของการที่เหมือนคล้ายๆกับสิงโต สิงโตคือตัวแทนผู้ชาย หรืออีกนัยหนึ่งสิงโตหมายถึงความที่ หนึ่ง ความที่เหมือนคล้ายๆกับว่ามีลักษณะที่แตกต่างกับคุณมากๆ หรือเป็นลักษณะของการที่เกี่ยวกับใครที่อาจจะเป็นแบบ ไข่จะไม่อยากใช้คำว่าเจ้าชู้ หรือไม่ใช้คำว่าแบบคนที่มีอะไรนู่นนี่นั่นมากมาย แต่บางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคนเหล่านั้นได้เช่นเดียวกัน เพราะสิงโตหมายถึงพลังงานแบบนั้นได้ด้วย นอกจากจะหมายถึงพลังงานผู้ชายนะคะ แต่ตรงนี้มันเป็นพลังงานของคู่เลยแหละ คู่ที่มีความแตกต่างได้ หรือคนที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะ ตรงนี้มันมีพลังงานที่เป็นพลังงานที่เป็นลักษณะแบบนี้ บางคนมังกรอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่แปดดาบ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่บางคนอาจจะเหมือนคล้ายๆกับอยู่ในจังหวะที่ว่าเหมือนคล้ายๆกับคนที่รอคอยจังหวะอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันได้หลุดพ้นออกมาจากบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับว่าได้มีใครสักคน หรือได้มีอะไรบางอย่างที่เป็นทางออกหรือแสงสว่างหรือว่ามาเปิดทางให้กับฉันในเรื่องของความรักอะไรแบบเนี้ยมันมีพลังงานของการรอคอยให้หลุดพ้นจากอะไรบางอย่างด้วยสำหรับบางท่าน แล้วก็การที่อยากจะเห็นทางที่ดีหรือทางออกที่สดใสสวยงามในเรื่องของความรัก ได้มีวิชั่นมากขึ้น ได้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้น เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่ต้องการเปิด เหมือนคล้ายๆกับปลดออกจากพันธนาการบางอย่างที่ถูกมัดแล้วก็ถูกปิดตาไว้นะคะ ตรงนี้บางคนมีพลังงานของความรักที่กำลังพัฒนา หรือรอคอยการพัฒนา หรือกำลังมองหรือส่อง หรือสังเกตหรือเช็ค หรือกำลังประเมินอะไรบางอย่างอยู่ เพราะว่าตรงนี้ถ้าคุณมีสถานการณ์ที่เป็นไพ่ลักษณะที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านี้ ที่บางคนตรงนี้มังกรอาจจะมีใครที่เข้ามาอีกได้ หรือเป็นใครที่เข้ามาได้มากกว่าหนึ่งตรงนี้ที่เป็น New Love ได้ตรงเนี้ย ก็ขอให้สังเกตแล้วก็ใช้พลังงานเจ็ดเหรียญดูและศึกษานะคะ ตรงนี้มันมีพลังงานที่เป็นลักษณะที่เป็นไพ่เหรียญที่ดีอีกใบหนึ่งมากๆ คือสิบเหรียญ นี่คือความรักที่แบบไพ่ตัวแทนเหรียญหรือไพ่เหรียญยิ่งเยอะยิ่งดี แล้วนี่คือสิบเหรียญที่เป็นเลขสูงสุด เพราะฉะนั้นความรักที่ดีหรือความรักที่เป็นลักษณะของความมั่นคง หรือความรักกับคู่ที่ที่ดีที่มั่นคงที่เชื่อมั่นได้ มันมีพลังงานแบบนี้รออยู่ แล้วก็ตรงนี้พลังงานที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นไพ่ดาบอีกใบหนึ่งก็คือไพ่ที่เป็น สี่ดาบ บางคนตรงนี้มังกรบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการที่แบบมีช่วงเวลาของความนิ่งในความสัมพันธ์ หรือเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่มีความนิ่งในเรื่องของความรัก อะไรก็ตามแต่ขอให้มันเป็นจังหวะไปค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยปัจจัยที่มันมีเหตุผลบางอย่าง มันมีที่มาที่ไปในการเป็นในการเกิดทุกๆอย่าง ทีนี้ ตรงนี้ต่อมานะคะ มีพลังงานที่เป็นไพ่ในกองไพ่มีพลังงานแบบนี้ขึ้นมา ที่เป็นไพ่เจ็ด เอ่อ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบตรงนี้อาจจะสำหรับไพ่ตรงนี้นะคะ ก็ต่อมาก็จะมีไพ่ที่เพิ่มเติมก็คือในกองไพ่มีเจ็ดดาบ บางคนตรงนี้เจ็ดดาบมันหมายถึงในเรื่องของการที่บางคนมังกรเนี่ย ถ้ามีคู่ในลักษณะที่แบบว่าคือไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรมากมาย มันอาจจะมีพลังงานที่เจ็ดดาบมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่บางทีบางคนอย่างเช่นตัวเราเองเนี่ยอาจจะรู้สึกอะไรแล้วเราอาจจะไม่ได้บอกความรู้สึก หรือไม่ได้บอกสิ่งที่เราเก็บไว้ในใจทั้งหมดกับอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นี่ก็เป็นพลังงานเจ็ดดาบได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่เจ็ดดาบบางครั้งถ้าเป็นไพ่พลังงานที่ค่อนข้างหนัก หรือค่อนข้างแบบไปในทางที่แบบลบ มันก็จะเป็นพลังงานที่บางทีบางคนอาจจะเจออะไรบางอย่างมาที่เป็นลักษณะที่ว่าคนที่เขาค่อนข้างแบบ tricky sneaky อะไรที่แบบ ไว้ใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น หรือบางทีในความสัมพันธ์ที่เจอบางครั้งมังกรก็อาจจะต้องเจอกับอะไรบางอย่างที่ว่า เราไม่สามารถจะเชื่อทุกคำหรือทุกอย่างหรือทุกคนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกช่วงเวลาของความรักขนาดนั้นอะไรแบบนี้ ก็ระวังอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆมันมันเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมดา มันสามารถมีได้นะคะ มันสามารถมีได้ ทีนี้ตรงนี้ไพ่พลังงานตรงนี้เป็นไพ่ที่สับแล้วก็หล่นออกมาเองด้วย เป็นพลังงานบวกที่ไพ่ต้องการมาให้กับพลังงานของ Angel ก็คือ yes เป็นพลังงานบวกมากๆ ให้กับชาวธาตุชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกร แล้วก็พลังงานในกองไพ่มีไพ่นี้ซึ่งสวยมาก There is something better คือใช่ มันมีอะไรที่ดีกว่ารอหลังจากนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้มันจะมีอะไรที่ดีมากยิ่งขึ้น นะคะ ถ้าใครที่ดีอยู่แล้ว มันก็จะดียิ่งขึ้นไป ไพ่พลังงานตรงนี้ Lover ยังมาตอกย้ำอีกว่า Romance Cupid Arrow Strike และนี่พลังงานนี้ก็ค่อนข้างที่จะลิงก์กันกับไพ่อะไรแบบนี้เหลือเกิน นะคะ อืม โอเค ไพ่พลังงานสวยและ Romance มากๆ ขอให้เชื่อมั่นว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้น There's something better แล้วก็ไพ่ตรงนี้ในพลังงานของกองไพ่เซตนี้ที่เป็น Lover Oracle ยังมาบอกอีกว่า บางครั้งสิ่งที่สิ่งที่คุณเจอมาในเรื่องของความรักหรือเจออยู่ สิ่งที่มันเกิดขึ้น คือ คุณไม่สามารถเข้าใจทุกๆอย่างได้ตลอดเวลาหรือไม่รู้เหตุผลของสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดหรอก แต่ว่าอย่างไรก็ตามทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันมีจุดประสงค์ หรือมันมีที่มาที่ไปในการเกิดขึ้นทุกช่วงเวลาของชีวิตเสมอ โดยเฉพาะเรื่องความรัก แต่มันมีพลังงานที่เป็นพลังงานที่ดี และความสุขที่ดีมากๆรออยู่ คือมันรอที่จะค่อยๆเฉลยหรือเปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆ รอคอยจังหวะที่ทำให้คุณได้เจอพลังงานเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลาที่แต่ละคนจะมีช่วง time frame ที่ต่างกัน ค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เหมือนอย่างที่ไพ่ของคุณมี very soon มันจะมีอะไรบางอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาที่ไม่ได้ไกลมาก ไม่นานเกินรอ แล้วก็เป็นพลังงานที่ดี และตรงนี้มีคนที่เรียกหาความรักอยู่แน่ๆ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก ขอให้คิดบวกมากๆ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ตรงนี้กับใครนะคะ และเดี๋ยวจะเอาพลังงานบวกมาให้อีกนะคะ ก็จะพยายามมาให้เร็วที่สุด เพราะว่า เอ่อ ช่วงหลังนี้ก็คือจริงๆแล้วเป็นคนที่มีไมเกรน เอ่อ เป็น เป็นประจำ เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับไมเกรน เป็นเหมือนหนึ่งในโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่หนักและบางช่วงที่ไม่เป็นเลย แต่ว่ามันก็จะมีช่วงหลังที่ มีบางวันที่พักผ่อนน้อยหรือนอน นอนเลทบ้างอะไรแบบนี้ แล้วก็เลยทำให้ไมเกรนมาได้ หรือมีความเครียดอะไรบางอย่างนี้ก็ ก็สามารถที่จะมีได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ คิดบวกแล้วก็ใครที่เรียกหา soulmate ก็ดึงแต่พลังงานบวกๆ เพราะมีคนเรียกหา soulmate แน่ๆนะคะ ไพ่ calling ขึ้น ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย